ไวโอและเป็นลูกสาวโปรดจบชั้นม.6 โรงเรียนโคกผีปอบ GM ละขายไร่ขายนาส่งหนูเข้ามาและเป็นดาวของเกม มาเรียนอยู่ในมอเวด้า University ที่ทันสมัย ไวโอสวยไวโอแล้วไวโอเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่นเลยถูก present ให้เป็นลูกหลัก GM ไงคะ
แต่เดี๋ยวนะไวโอได้ข่าวว่า skin เทลนี่มันเนี่ย
Shut up สาวว่าวหุบแค้วเหลืองๆของเธอไป ก่อนที่เราจะมีอารมณ์โกรธเป็นจำนวนมาก
ไวโอเธอค้นใสนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิมหากาพย์ถ้าไวโอจะต้อง carry ไวโอต้องได้เป็นลูกรักของ GM
พูดแล้วผมก็สงสารชายคนหนึ่ง
หมายถึงวิโรธเหรอ
กูนี่แหละเมื่อเช้าทำเงินหาย20แถมเหยียบขี้หมาหน้าปากซอย
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมเพื่อที่จะแยกตำแหน่งลูกรักของ GM ไปจากฉันแล้วก็นี่เลยเพจพ่อมดเคลมว่าเพจสะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่เว้น ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ล่างถูกก็เติมเองแบบ 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ
โหถ้าเจอไปแล้วได้เป็นลูกรักผมรู้เลยจะมีชายคนหนึ่งเติมก่อนเพื่อน
หมายถึงวิโรธ
ใช่
อ้าวไอ้สัส
ก็ตามที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าหนูเนี่ยลูกรัก GM ไม่มีใครกล้ามาแหย่มกับหนูหรอกค่ะ
ปามปะกะปามโป้งเน่ง
ดี GM ค่ะอีนางขาสั้นมารังแกหนูค่ะขอหนักๆให้นางหน่อยค่ะได้จ้า
เฮ้ย สั้นแล้วไงเตะปากคนได้นะสนใจซะบ่โอ้โอ้ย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 
ขอบคุณมากค่ะ GM
เดี๋ยวมึงจะสั่ง GM แบบนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ก็ลูกรัก GM แบบใครมันจะกล้าแหย่มาจริงเป้าล่าง
เตะปากซะบ่นี่ไง
GM คะมันเอาอีกแล้วค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวจัดการให้
แกลกมาแล้วจ้าหลังจาก GM สั่งบอกให้ดึงคนที่เตี้ยๆมาดิอลิสนั่นแหละสวยนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว โอ้ย
เฮ้
สวย
อหัวเราะที่หลังดังกว่าขอบคุณมากเลยค่ะเหล่าบริการของเหล่า GM
จริงๆแกลกก็ไม่อยากมาหรอกถ้า GM ไม่ขู่ว่าจะ nerf กูอีก
เดี๋ยวลูกสาว GM นะคะกรุณาเกรงใจกันด้วยอลิสอลิส
นี่ไงกลางได้เต็มที
GM ค่ะช่วยด้วย
จ้า
แกลกมาแล้วจ้าไม่มาไม่ได้ม่านขู่จะ
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว
nerf กูอย่างเดียวเลยยิงมาเลย
ได้เวลาทวง
โว
มาดิ
คืนแล้ว
้ย
ดึง
ค่ะ
โอ
วิญญาณเนี่ย
ดึงสวย้นั่นแหละตัว
ย
ได้เลยสวย
นั้นแหละที่ต้องการ
โอ้
ยิงมา
ย
นั่นแหละสวย
ได้เลยสวยเอามาเด็ก
มาเงยแพ้เลยแล้วฟ้อง GM
ก็โทษทีพอดีว่าคนมันเป็นลูกรัก GM อะเนาะ
แต่อลิสได้ข่าวว่าเทลนี่ skin
Shut up สาวว่าวหุบขาเตี้ยๆของเธอไปซะ
เดี๋ยวกูไม่ได้ใช้ขาพูด
เฮ้ยไม่ชอบใจยอนเลย
ไม่ได้ย้อน
นั่นแหละสวย
เดี๋ยวมึงเอากันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไม่ชอบใจเลียวม้าเลยมาเดินตามแบบนี้ไม่ชอบไม่ชอบพวกพี่ๆขาฝากจัดการทีค่ะอุ้ยอลิสมันตันไม่ชอบใจอลิสเลยนั่นแหละสวยพี่
ได้ครับได้ครับ มาดิ มาดิ ดูดวิญญาณ ผมทำเองครับพี่
เดี๋ยวไม่ชอบใจรอเลี้ยวอะลำเกินหน้าเกินตานี่แน่เดี๋ยวแล้วรอเลี้ยวไปทำอะไรให้วะแค่เห็นก็ไม่ชอบขี้หน้ายอนแล้วอะ
โอ้ตัวนี้ใช่ไหมพี่โอ้นั่นแหละ
GM ค่ะยิงครั้งต่อไปเนี่ยหนูขอติดคลีได้ไหมอะ
ผิดอะไรเนี่ย พูดเป็นเล่นขอแบบนี้ได้ที่ไหนเอ้ยเฮ้ย
ได้จ้า
พูดมากอะ
กูว่าไม่ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ GM
บอกเป็นอย่างดัก
นี่พี่แกรกหนูไม่ชอบใจรอเลี้ยวเลยอะทำอะไรเกินหน้าเกินตาพี่แกรก
โอ้ได้ครับได้ครับ จัดไปครับคุณหนูดูดวิญญาณ
นั่นแหละสวยพี่แกรกนั่นแหละ bye bye
ไม่เป็นไรครับยินดีให้บริการถ้ากูไม่ให้บริการกูก็โดน nerf อีกสิคุณหนูครับสองตัวนี้ใกล้ตายแล้วครับคุณหนูเชิญมาลาได้เต็มที่เลยครับ
อุ๊ยเกรงใจจังแต่ก็ขอแหละนะขอแหละนะโอ้โหขอบคุณมากนะคะ
ยินดีให้บริการครับคุณหนูผมไม่อยากโดน nerf อีกแล้ว
ว่าแต่ว่านะคะคุณ GM หนูขออะไรสักอย่างได้ปะ
จ๋าจ้าอยากได้อะไรละจ้ายกเว้น skin นะ skin หนูเยอะแล้ว
งั้น nerf คลิกซี่หนูได้ปะ
เจ้า skin สีไหนเอ่ย
โอ๊ยพี่แกล้งหนูไม่ชอบใจยอนเลยอะนั่นแหละสวยพี่เฮ้ยพี่มันหนีไปได้อะโอ๊ยหนูไม่ชอบใจเลย
อีกแล้วจัดให้ครับนั่นแหละ เนี่ย
หนูต้องมาเก็บงานเองแบบเนี้ยหนูบอก GM nerf นะพี่
ขอโทษครับพี่ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับพี่ผมจะไม่ทำพลาดอีกแล้วเมื่อกี้กูดึงพลาดจบแล้วชีวิตกูโอ้ยกูดูดวิญญาณไปชดชีวิตเลย
และสุดท้ายหนูก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงามค่ะว่าแต่ GM คะคือหนูอยากได้อย่างหนึ่งอะ
งั้นให้ได้ทุกอย่างจ้ายกเว้น nerf คลิกซี่แล้วกันเนาะ
หนูอยากให้พี่วิโรจน์มี skin น่ะ
หนูจะเอา ulti หรือ skill หนึ่งคลิกซี่ออกเหรอ
นี่ GM คะหนูมีความรู้สึกที่ว่าตานี้หนูน่าจะเล่นไม่ดีชัวร์เลยอะ
อ๋อแล้วไงเหรอ
เข้าใจไหมคือหนูตั้งใจว่าจะเล่นไม่ดีไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะแค่ตั้งใจที่จะเล่นไม่ดีแล้วหนูขอแค่ชนะ
มันจะได้ยังไงวะเฮ้ย
ได้สิจ๊ะ
ฮะ
งั้นก็ฝากด้วยนะเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ GM เพราะตานี้หนูมาแค่โชว์ skin เฉยๆ
โอ้โหกูว่าพวกเล่นโปหนักแล้วอันนี้มันหนักกว่าโปอีกนะเนี่ย
โอ้ยกูว่าแล้ว GM แต่ง
งั้นหนูขออนุญาตเล่นแบบปล่อยจอยเลยแล้วกันนะจ๊ะอุ้ยเจ็บจังเลยพี่เพ
ดึงวิญญาณ
นเฮ้ย เดี๋ยว
มันดูดวิญ
โอ้ย GM คะ nerf พี่แก๊กทีอะ
ญา ณอ้าวโอ้กูไม่น่าดึงมันมาเลยโอ้ยแกกูก็บอกแล้วอย่าดึงมันมามึงอยากโดน nerf หมดนี่เหรอ
อุ๊ยฝ่ายตรงข้ามเวทป่าคงไม่ถอยไปหรอกมั้ง
ไอ้แจ็ คลูก GM มาแจ็คสู้ได้นะแต่ถอยก่อนแจ็คยอมตายได้ก็ดีแจ็คเดี๋ยวมัน nerf แจ็คนั่นแหละตายเลยตายตามกูสิแจ็ค
โอ้ย ตายก็ยุ่งยากเหลือเกิน โอ้ย ไม่อยากตายโว้ย
แจ็คตายเลยแจ็คอย่าสู้มันนะแจ็คแจ็ค
โอ้ย ถึงมาดิ
แจ็คตายอย่าสู้สวยมึงอยากโดน
ดู
nerf อีกหรือไงวะ
อ้าวแล้วมึงจะยอมให้มันทำฝ่ายเดียวหรือไงวะ
กูถึงได้ถามไงว่าอยากโดน nerf อีกหรือไงโซ่ตอนนี้มันยังสั้นไม่พอเหรอ
อุ๊ยโดนกดคาป้อมแบบนี้ตุยแน่นอนเลยไวโออะ
เฮ้ยดึงกู
ได้เวลาเล่นตามบทพุ่งมาขู่เฉยๆแล้วไปละ
อุ๊ยอุ๊ยแย่แล้วอุ๊ย อุ๊ยตายแน่เอ้ยเดี๋ยว
ขอฝากระเบิดด้วยนะ
โอ้อ้าวให้บักสจวดทำไมทำแบบนั้น
และบักสจวดมันมีอะไรให้ต้องกลัวละเพนมันเป็นลูกยายพันธุ์เชียวนะ GM ก็ลูกยายพันธุ์
มาเอ้ยพวกมีเส้นมีสายนี่มันน่ากลัวจริงๆ
ว่าแต่ไอ้ลูก GM มันตายแล้วได้เวลาใส่หนักแล้วเพน
จะ รออะไรล่ะค้รับมันเที่ยวมานานแล้วไปละ
โอ ย
ลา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 สุขสบายสุขสบาย
ไปแล้วกู
มาไงมันเชี่ยวแล้วเกินมาดิ
สุขสบายเออเดี๋ยว
ฝากระเบิดด้วย
เอามาเลยสจวดได้แหละ <laughs> ด้วยบารมีของลูกยายพันธุ์
แอะแอะตรงนั้นทำอะไรกันเอ
โอ้ย ลูก GM มากูไปละ
่ย ถ้าเกมนี้ไม่ได้ฆ่าสักตัวมันก็กระไรอยู่นะใช่ไหม
ฮะ เอีย
แกลกนั่นแหละสวยและแกทำดีแล้วเพื่อน
ว่าเฮ้ยกูละเกลียดพวกมีเส้นมีสายเหลือเกิน
แต่เพนต้องเล่นตามบทแบบเล่นตามบทก่อนนั่นนั่นแหละตูไม่ฆ่าให้อีเอมันฆ่าอีเอโดน
หืม ไว้ อย่า
nerf แน่นอนมึง
อิลูเมียค่ะไม่ไหวไม่ไหวไวโอตานี้เล่นแทบไม่ได้เลยอุ้ยเพน
ปาดเรียบร้อย โอ้ยเล่นตามบท กูต้องเล่นตามบท
ไม่สู้หน่อยอะเพน
กูต้องตายตามบทไม่งั้นกูโโดน nerf อีกดอกชัวร์
มาให้สงสารเพื่อนว่าจะทำอะไรไม่ได้
เอาหนักแรกเราสองคนก็หัวอกเดียวกันแหละ
นี่หนูอลิสระวังนะระวังโดนดึง
จริงด้วยอลิสไม่ได้อยู่เป็นลูก
เอาเฮ้ย
GM นี่ของมันเอง
ไม่จ้ะโอ้ยลูก GM เหรอโอ้ยเจิมบ่
เรียบร้อยแพนด้าโดน nerf แน่นอน
อุ้ยตายแล้วตอนนี้เสียเปรียบมากเลยทำไงดีจะสู้ได้ไหมเสียเปรียบเสียเปรียบ
ลาก่อนนะแก๊กเราต้องไปตายเล่นตามบทเพื่อทีมเล่น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีแบบขู่ตีไม่เอาถึงตายเพราะเล่นตามบท
อุ้ย
เพน
ไม่นะเพนเพื่อนโอ้ย เกลียดพวกปีเศษปีสายเหลือเกินเพื่อนแกล้งจะไม่ทนดึงมาขู่เฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวเอามันตายกูโดน
ไว้ อุ้ย
nerf อีกขอโทษทีนะเพื่อนแก๊กพอดีว่าเพนต้องมาจ่ายตามบทไม่งั้นมันจะไม่เนียน
เพ น เพ น
bye bye เพื่อนแก๊ก โอ้ เจ็บเหลือเกินเพื่อนกูไม่ตายดึงขู่ไปทีดึงโอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินเพื่อนเพน
นี่เจมส์ครับพวกนี้มันจะเล่นเนียนกันเกินไปปะเนี่ย
เอานะให้มันสมจริงไง
ดึงวิญญาณ ดูดวิญญาณไม่แท้แล้วเว้ย
อุ้ย อุ้ยตายแน่นอนเลยโอ้ยไม่ตายได้ยังไงเนี่ยโอ้ยแปลกเหลือเกิน
เพื่อเพื่อนดึงวิญญาณมึงมานี่
เอ้าแล้วอยู่ๆทีมฝ่ายตรงข้ามก็ตายห้าโดยที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยว้ามันแปลกเหลือเกินว้าเปล่า
นายทำดีแล้วแกล้ง นายทำดีแล้วนายพยายามดีแล้วเพื่อนมันดีแล้วเพื่อเมนพวกเราจะไม่ต้องเสียใจถ้าพวกเราถูก nerf
เพน
ได้เวลาที่เราต้องตายตามบทแล้วเพื่อนเราขอโทษ
ไม่นะเพน เพน
เราต้องตายตามบทอย่า
อ้า เพื่อนกูตายอ้า
อุ๊ยได้ปิดคิวสุดท้ายแบบสวยๆด้วยยังก็เขียนบทไปแล้วเนี่ยว้าแย่จังเฮ้ยชนะเฉยสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ
ลาก่อนนะแกฉันจะไปเจอแกที่ทางช้างเผือกโอ้ไม่นะเพนการเสียสละของแกจะไม่สูญเสียเปล่าเมนของพวกเราต้องไม่ได้ถูก
เพน
nerf
แอะตานี้เล่นไม่ได้เรื่องเลยแต่ชนะได้ซะงั้นว้ายแย่กระตัง
ไวโอมึงมันปีศาจ
และคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์บอกคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับว่าช่องของเราเนี่ยใกล้จะ 200,000 sub แล้วนะครับผมหากคุณได้เห็นคลิปนี้แล้วล่ะก็คุณกดเข้าไปที่ชุมชนนะครับผมก็คือจะโพสต์ไว้แล้วว่าให้ทุกคนน่ะถาม Q&A กันมาได้เลยแล้วผมจะมาสุ่มนะครับผมเพื่อมาใช้ในคลิปแต่งตัวเป็นชุดซิสเตอร์แล้วมาตอบ Q&A นั่นแหละครับโอ้ยมันใกล้เข้ามาขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ยใครอยากถามอะไรเนี่ยก็ถามได้เลยนะครับผมแล้วผมจะมาตอบในคลิปฉลองครบ 200,000 sub แต่งตัวเป็นซิสเตอร์โอ้ <laughs> ไม่ชอบเห็นชุดแล้วก็ไม่ชอบงั้นเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับมาประชาสัมพันธ์แล้วก็กล่าวอำลาเล็กๆน้อยๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนมากมายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบุยบุย